ต่อมานะครับพี่ศักดิ์เราก็ให้คำแนะนำครับว่า ระวังลิงทำร้ายนะครับสังเกตได้ว่าตรงนี้นะครับมีป้ายเตือน บี วาย Monkey นะ ระวังลิง นะฮะ เนื่องจากตรงนี้เป็นธรรมชาติที่มีสิ่งมีชีวิต ก็คือลิงเนี่ยอาศัยอยู่ด้วยนะฮะก็ต้อง เฝ้าระวังกัน นี่นะ แต่ไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามนักท่องเที่ยวก็เข้ามาเที่ยวกันเยอะพอสมควรครับที่จุดนี้ นะฮะ และแล้วเรือของเราก็นะฮะเทียบท่าแล้ว ระวังระวังลิงทำร้ายเห็นไหม ป้าย ป้ายเขาบอกเอาไว้
ปะการังมีใช่ไหมคะ ไม่มี ไปเป็นเพื่อนพี่พี่ยักษ์
โหเจ้าบ้านก็โดดลงไปก่อนเลยไหมเนี่ย
เอาปะการังภาษาเพื่อนบ้าน
คุณยาสุมิน
สอนใจมาดิ
โดดลงไปก่อนเลย
เนี่ย
ก่อนสมอเทียบเรือเรียกเทียบเรือจะลงไปสักอีก
ปะการังกันไหม ไอเนี่ยมันชอบ ไปดิไปด้วยกัน ทีมเพื่อนไปพี่ก็ไม่กลัว ไหนเอาเอาน้ำมาใส่มาดิ
เป็นไงพี่สีครับยังพร้อมอยู่ไหมครับ พร้อมที่จะเที่ยวต่อนะ
ไหนอะ
พี่สียังโอเคอยู่นะ คุณตู้ครับโอเคนะ โอเค เคี้ยวตุ้ยเลย
พี่ตู้พี่ตู้ เตรียมพร้อม
ตำรวจ